แต่ว่า
เห็นสากหรอปะ
นี่สัตว์เห็นละทุกคนเราจะ เห็ดกับเขาให้เบิ่งเด้อ นี่เดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์แป๊บนึงนะคะ น้ำลานตูนยุใช่ละ เราวิธีการแบบตำแบบว่าให้มัน ไม่กระเด็นเยอะแยะเราต้อง อุ้ยใส่พริกจะไปใส่ข้าวคั่วเด้อ
นี่นะ
หนูชอบ
อะไร
คือทรงบุญไว้แท้ที่สุดเลยค่ะ
มันไม่กลับไปล่ะ
กันมีตัก
อันนี้น้ำตาลปะ
ใช่
น้ำตาลเหรอ
อ๋อนี่รักอะไรนี่
อุ้ยฉันกลัวทุกคนเห็นหลีหูฉันเลย
ตักใส่นี่ตักน้ำนี่
อยู่ม .6 เหรอคะใช่ค่ะม.6 เมื่อปีที่แล้วนะคะ
คือจะบ้า
อุ้ยเดี๋ยวเขาเห็นหลีหูฉัน
อันนี้
กล้ามขาขึ้นยังไงแท้ โอเคทุกคนเรา
จนมากกูจะบอก
แก ฉันว่าเราตำพริกแห้งอ่ะจะได้ feel กว่าเอาพริกแห้งมาให้ฉัน
ไป
พี่แอนนี่จะกลับไปทำงานไม่กลับแล้วค่ะ เอารอเล่นเดี๋ยวก็กลับครับ ใจเย็นเด้อลูกพี่ใจเย็นครับยี่หลาลูก นี่บักพริกเลิศเธอ
จะตามมันเลย
เอาผงนัวให้หน่อย เอาผงนัวให้ฉันเนี่ย มันต้องตำคูน้ำกันมันจะเสีย
อันนี้เลย มะนาว
ยังเรียนอยู่เหรอคะใช่ค่ะ ยังเรียนอยู่นะรอเล่น
บอกไหนเมื่อเรียกกูหน่อยอ่ะ
กลับวันไหนครับ14 15เนี่ยแหละทุกคน หนูยังไม่รู้เลยนะเพราะว่าเราซ้อมสคริปต์วันที่16นะคะ ว้าย
พอแล้วพอแล้ว
ลมบอยบอยยืนใจลอยคิดหอดผู้บ่าว17วันเกิดพี่แฟนหรออุ้ยเสียดายจังเลยยำต้อง
ก็นั่น ไปเรื่องเจ๊
นำกระเทียมดองรสดีอันนี้หนูไม่ได้ยำนะทุกคนหนูตำเนี่ย มันเป็นสูตรของแอนนี่ซึ่งเพื่อนๆชอบมาก แล้วหนูชอบกินมากนะทุกคนนี่ใส่ไปเลย
เฮ้ยนี่ไปให้หน่อยนี่
นี่ เราใส่ไปเลยนะคะหลายๆอุ้ยคือหลายแถะหลายอยู่เด้ นี่แหละเลิศๆเป็นแต่เผ็ดแถะ เผ็ดแบบว่ากินเผ็ดอ่ะดีนะทุกคนคนจีนอ่ะชอบกินเผ็ดชอบกินแบบพริกสังเกตมึงบอก เด็กหน่อยก็กินเพราะว่าอะไรมันทำให้แบบว่าสุขภาพมันดีมาก ใส่ละผงนัวอยู่ใส่ละเธอ นี่เต ระวังหลีหูออกโอเคครับ นี่ผงนัวใส่ไปเลยนี่เลิศแล้วเราก็จะตำให้ดูนะคะ อย่าเรียนบุญแล้วนะ พี่ยังเรียนอยู่จออยู่หรอคะพี่มาแก้ศูนย์ค่ะ พี่ติดไว้ตั้งแต่
เป็นคำถามที่แบบ
พี่ติดไว้ตั้งแต่3
3 ปี
ปีที่แล้วนะคะ ตึงตามไปเลย กินได้ไหมดอก
ร้อนอ่ะ
กินได้จ้าอุ้ยบอกพี่คือหลายแถบไปแต่เสียที่สุด
อุ้ยกูกินบ่ได้
กินได้
กินได้ค่ะคุณแม่
กินเท่ากับหาย
บอมีอันนั้นบอเกินยังก่อไอ น้ำตาลปี๊บแม่
เอาเจ๊
อยู่ไหนนี่ อยู่นครราชสีมาค่ะอยู่บ้านอุ๊ย
มด
จริงเหรอ นิดนึงก็ไม่เหลือเลยเหรอ
ปกติจะมี
โอเค น้ำปลาร้าค่ะ เสิร์ฟหน่อยค่ะ มือนี่บอมีงานบอค่ะบอมีค่ะมาแก่ศูนย์อิลีติเอ้ย
ค่ะ
เอ้ยว่าเล่นเอ้ยจบแต่โดนแล้ว อยู่ห้วยแถลง
นี่
เอ้ยอยู่จักราชครับว้ายอย่างนี้เลยเหรอ
ถูก
เธอใส่ให้หน่อยฉันกลัวมัน
มึงเอาตันขั้วไหม
แล้วแต่ อยากทำอะไรทำไปลูก
ฉันไม่เคยใส่แบบนี้เลยอะฉันใส่แต่ขวดอะลูกคุณหนูมาก ว้ายลูกคุณหนู ฉีกตอนประแดกอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะ รับไม่ได้ อ๋ออยู่ตอนนี้อยู่จักราชเด้อค่ะ ว้ายอย่าใส่ตอนประแดกนะฉันกลัวเอา พอแล้วค่ะ
ไม่เห็นสีกเลยตอนกันนะ
เอออย่าเห็นอุ้ยบอกพริกแม่สู
ไอ้ยังไม่ประดา
น้ำปลาบัดนี้น้ำปลา เราลุกออกจากเล็บส่งไม่ได้เดี๋ยวคนค่ะ
เอาปลาร้าขวดก็มีป่ะแม่
ส้มตำต้องใส่น้ำกระเทียมดองรสอีจริงเหรอหนูไม่เคยใส่เลยอะเราเคยเจอตอนภาคสนามจริงเหรอว่าอันนี้ไปเจอตั้งนาน อะไรอะ จากพี่ออโต้พี่ออโต้สวัสดีค่ะคิดถึงนะพี่สบายดีไหมว้ายฝากห้องบึ้มแล้วเด้อทุกคน พูดภาษาโคราชเป็นไหมคะเป็นค่ะแต่ว่าโซนบ้านหนูอ่ะมันบอกภาษาอีสานกันเลยทุกคนทุกคนเป็นคำถามมากว่าเป็นอย่างแอนนี่อยู่โคราชเป็นอย่างคือบอกโคราชคือบอกอีสานมันเป็นโซนหมู่บ้านแล้ว
นี่
มันคนละจุ่มมันคนละจุ่ม
แต่เลยค่ะ แต่ว่าฉันพูดก็ได้ฉันพูดได้อยู่โอ้ยน้ำปลาอะไรนี่เปิดยัง เปิดแล้วนี่ฉันก็พูดได้แต่ว่าฉันพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ทุกคนอาจจะมองว่ามันแบบ <laughs> เขาอาจจะหัวเราะ ว่าเอ้ยมึงพูดสำเนียงอะไร ก็เราอะพูดอีสานไง เออ โจะโจะไหมล่ะนี่ใส่เลย
กินแล้วกูนะ
น้ำตาลอุ้ยบักนาวคือหลายแทซัว ใส่บักนาวนะคะ แล้วเราก็จะมาริมซุมกันก่อนว่ามันแซ่บ ว้าวแม่ก็คนโคราชพูดอีสานใช่ไหมคะ หนูก็พูดได้แต่ว่าหนูพูดได้ไม่เยอะ เพราะว่าหนูพูดแต่อีสานไหมแล้วโซนโรงเรียนหนูอะหนูเรียนห้วยแถลงมาก่อน เลิศประตูเลิศ เลิศแห้งใส่น้ำตาลไปอีก อุ้ยบอกยังแสบเลย เธอมันบอกมีน้ำตาลปี๊บใครมีน้ำตาลปี๊บมาสิแสบเลย
ไปยูทูบนะ
ทำไมได้ใส่ชุดโรงเรียนไปแก้ศูนย์มาค่ะ
แล้วไปเกิด
เอ้ยบ่แม่นบอกเกลือบ่นี่บ่เป็นกูใส่เกลือติ
อยากกินปีโป้อ่ะ
ฮะ
เฮ้ยใส่น้ำตาล
ปีโป้หมดยัง
ดิ
ปีโป้หมดยัง
ไม่นึกว่า
มือ
ใส่ไปเลยหยั่วๆ
มีหรือเปล่า
ไม่รู้
น้ำตาลปี๊บหรือเปล่าไปถามแม่มึง
อันนี้บ้านยังนี่บ้านยังนี่
น้ำตาลบ้าอะไรเนี่ย บ้านตาเงิน
อ๋อบ้านหนองตะเงินค่ะ
ไม่ใช่ก็ตอนนี้มันใช่หรอ
บ้านน้องตาเงิน
ทางนี้อยู่แถวบ้านโจดแถวร้านส้มตำเจสอน
เนี่ยถามแม่ดู
อุ้ยหนูบ่รู้จักแม่
ทางบ้านบัว
ได้ยินเสียงหอนนี้เลยเด้อยู่ใส่ อยู่ใส่ มีแถวนี้มีคนบ้านชื่อเต้ยไหม
เออไม่รู้จักใครอ่ะ
บ่มีเด้อ แล้วเขาก็พากันเชื่อว่าแกศูนย์อีหลี โอเค
ไม่หรอกอย่างว่าอ่ะ
เบนิต้าเหรอ
โฟกัสมาชิม
อัน
ว้าย
ไม่มีอ่ะแม่บอกมีไหม
อยาก
เลิศ
เอ้ย
แม่บอกมีไหม
พี่โบมีน้ำตาลปี๊บไหม
นี่เจนคนนี้ใครอ่ะแก
ไม่มี
โฟกัสดูดิ
ฮะ
คนนี้ใครเนี่ย
ใครวะ
เอาน้ำแข็งให้หน่อย
เนี่ย
ต้องเสีย
เขาบอกว่าเสียงดังมาถึงนี่เลย เนี่ยใครเนี่ย
โอ้ฉันไม่รู้จักใครอ่ะ
กินละ
เจ๊ ฉันไม่เคยเอาไปสู่โลกกว้าง
โฟกัสมันอยู่แต่บ้านนะคะทุกคน
ดู
ไปกินข้าวเหอะ
จักแต่ผู้ชายบ้านอื่นแหละ
เธอฉันว่ามันเลิศแล้วนะฉันว่ามันเลิศแล้วนะ
เออ
ปิ๊บเลยแค่
เฮ้ยมีไหม
เลิศยัง
ฮะ
น้ำตาลปี๊บ
แอบเปรี้ยวอ่ะ
ไม่มี
หรอ แต่ฉันว่าได้แล้วนะ
แอบเปรี้ยวหรือเปรี้ยวเลย
มึงลองชิมดู
ไม่แอบนะ
ให้ยี่เหนือชิม กูยังไม่ได้กินอะไรเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่ฝน ทุกคนเพื่อนเราอะ
ต้องเติมอะไร
จากตลาดอะพูดภาษาโคราชหมดเลยนะแต่ว่าหนูอะเว่าอีสานอยู่ผู้เดียว
น้ำตาลปี๊บ
ไม่
ใช่มันขาดน้ำตาลปี๊บ
มันไม่มีเลย
ไม่มีพี่ผมบอกไม่มี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวน้ำตาลฉันใส่ไปแล้วเดี๋ยวมันก็ละลาย แต่ฉันมาได้แล้ว มันไม่เผ็ดว่ะหรือว่าฉันคิดไปเอง
เดี๋ยวมันก็เผ็ด เนี่ยอีเนี่ยไออีเนี่ยมันไม่เป็นแบบเนี่ย
อะไรหมายถึงอะไร
เล็บกูอะ
ทำไม
มึงทากากเพชรหรือมึงทาสีลูกแก้ว
กูเตี้ยออกแล้ว กูทาสีลูกแก้ว
ฉันว่าเลิศแล้ว
ทาแบบไม่ได้ลองอะไรเลยเหรอ
ฉันว่าเลิศแล้ว
เออเพราะมันไม่มีไงแค่ลองทาดู
ฉันว่าแซ่บแล้ว
แซ่บก็แซ่บ
เอามา อันดับแรกนะคะเราต้องใส่เส้นก่อนเนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสูตรหนูไม่มีเมนูตายตัวหนูไม่รู้ว่ามันคือเมนูอะไรนะคะใส่ไปเลยค่ะเส้นอุ้ยใส่หลายแถวอุ้ย เธอใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนไหมฉันกลัวมัน ดูดน้ำอื่นไปหมดละอุ้ยนะคือห่อนแถะ
ก็ลวกดิ
อ่ะ ดูก่อนว่าน้ำมันพอดีไหม อุ้ยกำลังดีเลยนี่ใส่มาอีกหน่อยนึงก็ได้ปะ
ใส่เลย
ใส่เลย วู้ สวัสดีคนดู600คนนะคะ นี่ อันนี้ฉันว่าเก็บไว้นี่มันใส่หลายมันสิบเสียบ
เก็บไว้นี่แหละ
เก็บไปแอม
เก็บไว้แอมเก็บไว้แอม เพราะว่าน้ำตอนนี้มันหมดแล้วเนี่ยน้ำหมดแล้ว เธอมาชิมพอหลังจากที่มันใส่กับเส้นแล้วอ่ะมันจะอร่อย มาชิมเบิง
ก็รอด
กินเบิ้ง
ใส่เลย
ใส่เลยจังไหนยังบ่เสอันนี้อยู่ บอทองเสียกันบ่ แอนนี่ยังเรียนอยู่บ่บอครับหนูโดนไล่ออกแต่โดนแล้วครับ
ไปเรื่อยมาคนไทยเกิด
หมูยอเตะ
เอ้า
หมูยอค่ะหมูยอ
คือตักไม่ได้
เธอก็ต้องตัดสิ
อะค่ะเจเจ
นี่ขอกันไก่หน่อย
อุ้ยหมูยอนี่ เลิศสนี่บ่ บ่ละบ่นี่
ทำไม
อีกัดกิน
ผู้ใดกินคือหลายแท้
ตลกมาก
อีกัดกิน
โฟกัสฝาก
ทำเดี๋ยวค่อยอ่านแป๊บนึง
แสบอีหลีว่าไปโทษทิพย์ตัวแดนอีหลีไป
แม่หิวน้ำ
แสบบ่ ยังมากินข้าวปลาอยู่
ไหนเอามา
ไปกด
เลิศบ่ เลิศไป ฉันรู้สึกว่ามันไม่เผ็ดเลยว่ะ
เผ็ด
หรือว่าลิ้นฉันมีปัญหาเหรอ
ไม่แล้วลองกินไปเรื่อย
มาบัดนี้ มา เร็วเร็ว
ใส่เลยนี่
เธอยก เดี๋ยวมันเห็นหลีหูฉัน โว้ย
อีเนี่ย
ปะตือเลย เดี๋ยวเราเอามาจัดจานก่อนนะคะ นี่นะทุกคนแล้วก็มีผักแอมนะคะเห็นบ่นี่ นี่เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เน่เน่เอากล้องมาแพนให้เขาดูสิ
ทำมาเก็บอุปกรณ์ก่อนสิ
นี่ ว้าวทุกคนอันนี้เรียกว่าตำมัน
ตามมามา
เป็นตอนนั้นอะเราไม่มีเงินกินข้าวแล้วมาเหลือมาม่าเราไม่รู้ว่าจะทำเมนูอะไรเราก็ไปทำเมนูนี้มันเลยเกิดขึ้นมาเป็น มายำมาม่าหมูยอทอดนะคะ <laughs> นี่เราตั้งชื่อไหมเราตั้งชื่ออะไรดี ยำแอนนี่ เราเรียกยำแอนนี่เลยเพราะว่าเราเป็นคนแซ่บอะไรอย่างนี้เนาะโอเคค่ะเราออกมาด้านนอกดีกว่านะคะ อันนี้บอเป็นบ้านหนูเด้อบ้านผู้อื่นเด้อหนูมาอาศัยเราอยู่
ที่เล่นเกิน ซ้ำข่อย
อันนี้ก็จะเป็นนั่นแม่ของเพื่อนๆนะคะ
โอ้ยแม่
เห็นเลียบูกันนะเห็นเลียบูไหมนั่นมันจะเห็นเลียบูเด้
เออ
เออเดี๋ยวมันแบนนะ
ดามี่เอาไป
นี่นะคะทุกคนว้ายฟิวมากฝนกระตกห้ามยังสิเนาะ สวัสดีคนดู700ท่านนะคะปาร์ตคือหลายเทวันนี้ ทำให้แม่กินด้วยนะได้เลยค่ะแม่แม่มานี่เด้อ เนี่ยเดี๋ยวเธอแคบหมูนะ แต่ว่าไม่ใช่แคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะไม่ได้เอามา นี่
อันนี้น้ำให้สันแน่
นี่ อ่ะโฟกัสอย่ามา นั่งนับกัน สวัสดีค่ะมูโจเขาเว้นบ่ครับแม่นค่ะ พี่โจน่าจะทำงานอยู่นะคะทุกคนไม่อยากรบกวนแกเท่าไหร่
ไปดารา
ใจจริงก็อยากโทรหาทุกมือล่ะ
อันเก่าอยู่ไหน
ถึงจะเรียนเลย
ฝนตกแล้วส่งสกลนครหน่อยลูกหนึ่งจานได้เลยค่ะแม่ส่งที่อยู่มานะคะเดี๋ยวหนูส่งแฟนไป คือได้ใส่ชุดนักเรียนไปถ่ายรูปมาค่ะไปถ่าย feel วันวานมาคือคิดถึงโรงเรียนจักราชวิทยาหนูก็เลยไป
นี่ไง นี่ไง
ถ่ายมาเนาะ
มันใช่ไหม
หนูไม่ได้แก้สูตรเลย
พี่หอยเป๊ะ
ไม่ใช่หรอก
ปัดอย่างนี้
เดี๋ยวเราไปเสียบตรงไหนมาว่าเสียบ
ร้อยมีไฟพร้อม
เสียบเครื่องซักผ้า
เลิศ
จ้ะ
ฝนตกนะคะตอนนี้
โอ้แต่นี่ได้ลูกมันมาหน่อยหอยละหัว
ฝนตกมาก ว้ายพี่แอนสวัสดีค่ะจอจอ
โยมไอ้ฝนตาเลย
แค่นั้นจริง
อะไร
นั่นน่ะ
เราขออนุญาต
นี่ไงแม่
เดี๋ยวนี่ลงของเอาเดี๋ยว
มันกินข้าวไม่ถนัด
ได้ใส่ไหน
ว้าวเลิศเห็นไหมนั่น
โฟกัส
เรามีไฟสปอตไลท์ส่วนตัวนะคะ นี่
แล้วล่าสุด
บ่ได้ไปก่อร้านบอค่ะบิวตี้คุณบิวตี้สวัสดีค่ะ
ไป
เขาบ่ได้ไปก่อร้านก็เขาเด้อ
เด้อ
วายคนเมืองคือหลายเทเอานี่เอา
บอกว่าจะติดตามเอง
เอา
อีเอออีเดี๋ยวมึงติดตามเด้อ
ไล่มาตกแถวหนองเฟืองเนี่ยอยู่นี่ฝนตกทุกคน มาเด้อมา
บอมีแกไม่ได้นะ
หนีมี่เอ้ยไม่ใช่
โฟกัสมีกันไก่ไหม
อือหือ
แกไม่น่ะ
เริ่มหนาวแล้ว
ไปเยี่ยวกูอร่อย
แกไม่ได้
มาเด้อพี่น้อง
บกกูดึงไม่ได้
ป้าคนเมือง800สวัสดีค่ะ
แรงแท้ ไม่ชอบนี่ แต่ไปบน
ไปหามูโจอีกนะครับ
พี่มันมี
เขาอยากให้ไปหาวะล่ะ
มันปิดไม่ได้
แล้วก็นี่
ได้
แหมที่เราเองไม่ไปที่ไหน
นี่กูหลักเด็ก
เจอคนลำเลียงเนาะ
เลยมาทำให้พี่กินได้ครับ
เดี๋ยวลาสาวนะ
เดี๋ยวแม่ ไปตำกิน สูตรหนูแม่เอาไปทำนะ แม่
ความอะไร
ปาดหมูย่อ เราไปทอด
ว่าอย่างไร
แล้วแม่ก็มาย่ำปกติเลยเธอก็ตำบักหุ่งแต่ว่าเขาบอกได้เอิ่นย่ำเขาเอิ่นตำอย่างนี้นะ เรายังไม่ถอดชุดอีกหนูโจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วหนูยังไม่ได้ถอดอยู่ <laughs> อยู่นครราชสีมาค่ะ อยู่จักราชเด้อ
ไม่เคยใช้ไม่เสียเป็นใช้
ทุกคนนี่
แรงไหม ไม่โต๊ะจะทำเงินกันนะ
ทำไมไม่มาซื้อโต๊ะ
ไอ้นี่ก็ของดีเลย
อยู่ขอนแก่นมาบ่ได้กินจังซี่เด้
ที่นี่ไม่กินไม่กิน
เขาไม่หุ่งบังเฮ็ด เขาบอกกล้าเฮ็ดอยู่ออฟฟิศถ้าเป็นบ้านห้องสินะกินเลยอยู่
กลัว
ไปอะไรนี่คือแบบว่า
อันนี้เพื่อนๆเรานะคะ
ป่าอะไรอยู่
ฝนตกแห้งแม่นค่ะ
ป่ามันไปโลก
ปิดแบน
ก็ผ่านหรือเปล่า
เขาบอกเป็นสปอนเซอร์เขาแคบหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จ้า
อันนี้คือบะหมี่กึ่งมาสามเด็ดรูป
ใช่
คือไปรวมเลย
บะหมี่กุ้งเวอร์
กินเยอะนะลูกโอเคครับฝนตกบ่พี่แอนบ้านเขาตกครับตกยังแห้งเลยแต่บ่คงว่าหวยแถลงตกบ่อันนี้อยู่จักราเด้อ
บะหมี่กึ่ง
เดี๋ยวมึงจะใส่เอฟเฟกต์ไม่ออกเลย มันจะคุยใส่เอฟเฟกต์เรา
กินหลายๆจะโตไปๆขอบคุณครับ เลิศ
โอ๊ยดูมันใส่เอฟเฟกต์ใหม่ด้วย
ถูกต้องอ่ะ
ผมสั่งสวยเลยนะ ดูก้อย ลูกหลานโจหา ลุงบอกเออบ้านนอกอะไรว่ามีกันเรียนรอแต่ฝนตก
เอาน้ำหอด
ห้วยแถลงกำลังจะตก
นี่
เดี๋ยวก็ตกครับ
ตกวันนี้แล้ววันนั้นจะตกเอาเอฟเฟกต์มันออกไงล่ะ โอ้
คิดถึงตอนเรียนจังได้แซวพี่แอนทุกวันคิดหอดคือก่อน
นั่นแหละ ทำไมผมมา
อยู่ใกล้กับโนนสูงไหม
ฮะไม่
ไม่ค่ะ
ตัวไหน
เองง่ายอยู่ใกล้โน้นสูง ก็ไปได้แต่ว่าก็ไกล
มันเขาอ่ะ มันไม่ยาดอก
วันนี้พักใช่ครับ แม่กินทุเรียน เฮ้ยอยากกินทุเรียนอ่ะ กินให้อร่อยนะคะแม่
ส่วนมันก็มีแต่อร่อยเหมือนเก่าแต่มันหายนะ
ฟ้าร้องใช่ครับ เห็นลูกกินไปแซ่บแม่ก็ดีจ้ะ หนานุ่นอยู่เหรอ
อยู่ยัง
ยังไม่ยืนนะ
มันไม่อยู่กับมันเงา
ทุกคนเผ็ดมากเลยอะ
ว่าเพชรปะนั่นปะ
เผ็ดจังเลยอ่ะอยากกินน้ำอ่ะ
โหล ฝนตกในบ้านเองแคบแคบแคบ
อือหือ
ไม่ได้ซื้อน้ำอัดลมมาเนาะ
อืม เดิม
ฝนตกเนาะ ยังไม่ได้ทำไม
นี่เอากลับมา
อืม
ไหนแล้วเนี่ย
31
แล้วที่ฝนตก ก็แรงอยู่นะ
พี่แจง ฝากหนูด้วย
ตำเพิ่มเลย
ปลาหมึกเอามาให้เอาไปยำ โอเคครับ ขอบคุณพี่แจงนะคะ เขาก็กินส่วนรวดแทนทุกคน
อร่อยไหมเนี่ย วันยีโซกิน อร่อยใหญ่เลยเหมาหมดละ
เผ็ด
ยีโซน้องอันเนี่ย มันเอาไปห่อเพลงยี่หวยแถลงอ่ะ
อะไรนะ
มันยิงเขาไปห่อเพลงยี่หวยแถลงกันนั่น ยีโซกินใหญ่เลย
ว่ากูจะซื้อให้กัน ยาแก้วีน
เขาหิวกันหิว
จองแนะนำ
นี่นะทุกคน
ให้พี่ตามซื้อให้พี่ปุ้ย
เผ็ด ไม่ยากกับว่าบ่เผ็ดบักพริกแห้งเด้อต่ำเผ็ดเผ็ด
ของขวัญงานวันเกิดนะ
อุ้ยขอบคุณค่ะ
ฉันแชะเลย
น่ารักจัง
ของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับเมียคือ
มากินข้าวบรรยากาศฝนตกพี่น้อง ฝนตกได้นี่ฝนตก อีแม่ แม่เพื่อนเอาอันนี้มากันฝนให้บ่สันฝนสาดหรอ โอ้ยเผ็ดบักคักเลย จะแซ่บ เผ็ด เผ็ด
ไม่แบ่งให้ยายบุ๋มด้วย
อืม
นะ
แท็กซี่มั้ง
อืม
ไปกินผัก
จนแค่ละ
บอกเราว่าขมอ่ะ
อืม ขมอ่ะ
เขาปลูกกระดิ่งหรือเปล่า
อืม
หรอ
ถูกน้ำมันไม่ขม
ถูกแล้วถูกแล้ว
ปลูกลอยในโฟม
อืม ก็ให้โดโปนิกค่ะมีใส่
เผ็ด เผ็ด เผ็ดไปยังค่ะ
เครื่องเปียกเครื่องแค่เลย
ฉันอยากไปบ้านผู้ใหญ่บ้าน เข้าได้ยัง
เข้าห้องไปเนาะเราก็ไปนั่งถักบอลนั่งที่ดำ
ไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ฝนตกก็รู้ บ้านแม่
เครื่องเปียกเครื่องแค่
น้องกี
เวลาแม่
ผู้ดีโตครับ ตายตายผู้ตาย
พ่อแม่จะทำแบบนี้ใช่ไหม
เพชรบอก นี่กินอันบ๊อบกินอันบ๊อบเพชรเนี่ย นั่นเป็นบ๊อบเพชร
มาทำอะไร
เด้อ
มากินข้าวค่ะ แอนนี่เป็นคนเรียบร้อยบอสบีกาไว้เรียบร้อยค่ะแม่ อุ้ยแม่จุ๊บแจ้งสวัสดีค่ะ ที่ว่าหนูไปเห็นแม่อยู่เซวันใช่ไหม ดอมแอนนี่โจเอสน่ารักจังเลย
เดี๋ยววันนี้ไปไหนมา
นี่
ทุกคน หนูบ่ไหวแล้ว
ไปแค่บ้านผักบักเคเหรอ
ผู้ใดบอกว่า
อืม
ไอ้ขี้มูก ผู้ใดบอกว่าบ่เผ็ด เผ็ดบยังคักเลย
ได้ขายของ ได้ขายผักหมูผู้ใหญ่บ้าน
กากหมูผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อร่อยมากนะคะทุกคน แต่ว่าวันนี้
ก็ไม่เอามา เนี่ยอีอะไรขาย
แปรรูปของก็ได้ มาเรื่องมีนอนตันส่งไว้ก็เนี่ย แต่มา
<laughs> เดี๋ยวหนูจะลงไลน์แล้วนะคะ
น้ำมันมีคือเขาจะตู้
ขอบคุณนะคะแม่แม่ ขอบคุณสำหรับ ของขวัญ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดหนูต้องขออภัยด้วยนะคะ หูหนูดับแล้วค่ะตอนนี้เผ็ดแห้งบักพริกแห้งเผ็ดแห้งพี่น้องเอ้ยบักพริกแห้ง ตาบัวใส่บักสามกำมือบุนะ หนูไปก่อนนะคะ หนูไปก่อนนะคะ
อร่อยไหมน้ำใหม่ไหม
ฝนตกค่ะแมนค่ะฝนตก ไปก่อนนะคะ
จำให้